อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับวันนี้ถามว่าเราอ่านอัลกุรอานกัน มีซูเราะห์ที่ท่านชอบแล้วนำไปอ่านในละหมาดประจำไหมเรามาดูมาฟังหะดีษต้นนี้นะครับว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยได้เป็นคนที่อะไรครับนำละหมาดที่มัสยิดกุบา โดยทุกๆหลังจากซูเราะห์ฟาติฮะห์ที่อ่านเขาจะอ่านซูเราะห์อิคลาสคือกุลวัลลอฮ์ก่อนแล้วจึงอ่านซูเราะห์อื่นรอกาตที่หนึ่งอ่านกุลวัลลอฮ์อ่านซูเราะห์อื่นรอกาตที่สองอ่านฟาติฮะห์เสร็จอ่านกุลวัลลอฮ์อ่านรอกาตอ่านซูเราะห์อื่นก็จึงเป็นเรื่องที่คุยกันระหว่างซอฮาบะห์เมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์มาเรื่องก็จึงอะไรครับได้รายงานแล้วก็บอกกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลก็จึงถามว่าทำไมท่านไม่อ่านหรือเจ้าไม่อ่านเหมือนคนอื่นเขาล่ะ แล้วเสร็จแล้วคำตอบที่ได้ก็คือ ท่านชายคนนี้บอกว่าผมรักซูเราะห์นี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็จึงบอกว่าความรักของท่านนี่แหละซูเราะห์เนี่ยจะนำให้ท่านได้เข้าสู่สวงสวรรค์ก็คือซูเราะห์อิคลาส